ค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ได้ยินเสียงพิธีกรอยู่ตอนนี้นะคะเรียนเชิญเลยนะคะศิลปิน
International Horticultural Expo 2026 นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยว Cultural Expo 2026 ค่ะ
ซึ่งงานนี้นะครับอยู่ภายใต้โครงการพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวและ
To be here as your master of ceremony for the Udon Thani Tourism Exhibition Road to ศูนย์การค้ายูดีทาวน์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ
For the first time, I would like to introduce the breakdown of 2026 to increase awareness of tourism routes and attractions throughout the
ใจรัวๆเมื่อได้มาอุดรเมืองงาม งามพืชพันธุ์มีกันอยู่ทั่วภารา งามศรัทธาแห่งศาสนาดินแดนทรงงาม งามสายน้ำแหล่งหล่อเลี้ยงชีวิตคน โลกทั้งโลกยกสองแห่งสมบูรณ์ยิ่งใหญ่ เชิดชูไทยดังไปไกลพ้น เราชาวอุดรทุกคน สุขใจล้นที่บ้าน อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนสะอ่อนแองเด้อเจ้าอุดรธานี
เห็นเมืองไทยว่าเรามีของดี อีกประวัติศาสตร์ของอุดรธานี ที่จัดงานนี้ให้ทั่วโลก
ความยิ่งใหญ่ให้บ้านเรา บ้านเรานั้นมีงานใหญ่ พวกเราพร้อมใจฮักมันบ้านเฮา สร้างความยิ่งใหญ่ให้บ้านเรา
การท่องเที่ยวและกีฬารวมถึงท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่มาร่วมในงานวันนี้นะครับ ต้องขอนำเรียนนะครับว่าจังหวัดอุดรธานีเราเองเป็นจังหวัดที่มีความเป็นมาที่ยาวนานนะครับแล้วก็มีต้นทุนในหลาย ๆ มิตินะครับที่สามารถส่งเสริมสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดินแดนแห่งสามธรรมพลัสนะครับคือธรรมชาติธรรมะวัฒนธรรมและอารยธรรมนอกจากนั้นเรายังเป็นศูนย์กลางการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอีกทั้งยังเป็นเมือง sport city เมือง MICE city เป็นศูนย์กลางในการคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์ของภาคอีสานตอนบนนะครับเนื่องจากเราสามารถเดินทางไม่ว่าจะเป็นทางบกนะครับทางอากาศรวมถึงระบบรางเองนะครับเนื่องจากเรามีท่าอากาศยานนานาชาติในพื้นที่มีระบบการขนส่งทางรถยนต์ที่สะดวกสบายนะครับแล้วก็มีระบบรางก็คือจะมีรถไฟทางคู่รวมถึงรถไฟความเร็วสูงที่จะ ผ่านในพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีนะครับและสามารถเชื่อมโยงการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวไปยังประเทศในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงได้อย่างสะดวกสบายนะครับแล้วก็ที่สำคัญยังเป็นจังหวัดหนึ่งเดียวนะครับในภาคอีสานที่มีแหล่งมรดกโลกถึง2แห่งด้วยกันนะครับได้แก่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงอำเภอหนองหานและอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทอำเภอบ้านผือดังคำที่ว่าอุดรธานีจังหวัดเดียวเที่ยว2มรดกโลกนะครับ จังหวัดอุดรธานีของเราเองมีศักยภาพนะครับทางด้านการท่องเที่ยวที่หลากหลายทั้งวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ธรรมชาติที่สวยงามอาทิเช่นทะเลบัวแดงและแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์รวมถึงอาหารการกินที่มีความอร่อยโดดเด่นนะครับและนี่ก็ถือเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่จังหวัดอุดรธานีเราได้รับเกียรตินะครับแล้วก็ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกในปีพ.ศ. 2569 นะครับก็ต้องนำเรียนท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับเรายืนยันว่าวันที่1พฤศจิกายนคือวันนี้ในออกอีก2ปีข้างหน้านะครับคือวันที่1พฤศจิกายน 2569 จะมีพิธีเปิดงานมหกรรมพืชสวนโลกที่จังหวัดอุดรธานีแน่นอนนะครับเพราะว่าได้มีการพูดคุยกับทาง AIPS เจ้าของ ลิขสิทธิ์งานนี้นะครับว่าเรายังเดินหน้าในการที่จะจัดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานรวมถึงแขกผู้มีเกียรติที่มาจากต่างถิ่นนะครับเรียนเชิญไว้เป็นการล่วงหน้าเลยในอีก2ปีข้างหน้านะครับวันที่1พฤศจิกายนเรียนเชิญปี2569เรียนเชิญท่านมาร่วมเปิดงานมหกรรมพืชสวนโลกร่วมกัน ทั้งนี้ในส่วนของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีเองก็เหลือเวลาอีก2ปีครับที่เราจะต้องมาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการที่จะต้องเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพที่ดีครับและที่สำคัญครับต้องขอขอบคุณทางกระทรวงนะครับ การท่องเที่ยวและกีฬานะครับที่ได้สนับสนุนงบประมาณโครงการมาแล้วก็มีการ จัดทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่สามารถเชื่อมโยงกับงานมหกรรมพืชสวนโลกที่จะจัดขึ้นในปี 2569 นะครับ เราก็มองว่าเมื่อมีงานใหญ่ระดับโลกนี้เกิดขึ้นในพื้นที่แล้ว เราควรใช้โอกาสนี้ในการที่จะต่อยอดในการส่งเสริมนะครับ แล้วก็ให้มีการเชื่อมโยงไปอย่างแหล่งท่องเที่ยวอื่น ๆ นะครับ มาอุดรไม่ใช่เฉพาะพืชสวนโลกยังสามารถเชื่อมโยงไปยังแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่อีก 20 อำเภอของจังหวัดอุดรธานี นอกจากนั้นยังไม่พอครับ เรายังมองถึง เพื่อนบ้านข้างเคียงอีก 4 จังหวัดที่อยู่ในภาพของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่งนะครับ ก็คือรวมถึงหนองบัวลำพู เลยหนองคาย และบึงกาฬนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือจังหวัดอุดรธานีเป็นหัวหน้ากลุ่มจังหวัดนะครับ เราก็มองว่าโอกาสนี้เราน่าจะให้อีก 4 จังหวัดที่เหลือเนี่ยได้ แสดงศักยภาพและสามารถเชื่อมโยงการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งการจัดงานนิทรรศการอุดรธานีเมืองท่องเที่ยว Road to อุดรธานี International Horticultural Expo 2026 ในวันนี้ ก็จะเป็นโอกาสอันดีครับที่เราจะได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานี เพื่อเชื่อมโยงสู่ความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพมหกรรมพืชสวนโลกของจังหวัด และร่วมกันสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานี ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในระดับประเทศและนานาชาตินะครับกระผมขอขอบคุณทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่เล็งเห็นความสำคัญของการเป็นเจ้าภาพ งานมหกรรมพืชสวนโลก และได้พิจารณาจัดสรรงบประมาณในการเตรียมความพร้อมในครั้งนี้ สุดท้ายนี้ในนามของผู้แทนจังหวัดอุดรธานี ขอต้อนรับท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ
พงษ์คำวงปิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนส่วนราชการ ภาคเอกชน สื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนางบำเพ็ญพรสุริยกมล ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุดรธานี ขอขอบพระคุณ ท่านวนิดาพันธ์สะอาด รองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ที่ท่านให้เกียรติ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน รวมทั้งท่านณัฐพงษ์คำวงปินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ที่ให้เกียรติกล่าวต้อนรับในครั้งนี้ ในนามสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุดรธานี ได้ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวและแหล่งท่องเที่ยวเชื่อมโยง มั่นว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผู้ประกอบการด้านธุรกิจท่องเที่ยว และเมืองไมซ์รวมทั้งนักท่องเที่ยวในจังหวัดอุดรธานีเอง และจังหวัดใกล้เคียง ที่เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ จะได้รับประโยชน์ ความสุข ความประทับใจกลับบ้านกันอย่างทั่วหน้า และในโอกาสนี้ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านวนิ
และแหล่งท่องเที่ยวเชื่อมโยงงานมหกรรมพืชสวนโลกเนี่ยถือเป็น กิจกรรมหนึ่งที่เป็นตัวกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยว ต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยรายได้ที่มาส่วนใหญ่มาจากการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้มันไม่ได้หมายความแค่ว่าจะทำให้ จังหวัดอุดรธานีได้เป็นที่ที่กระตุ้นให้เกิดเส้นทางใหม่ๆ อย่างเมื่อสักครู่ฟังคำกล่าวมา ก็ได้มีเส้นทางใหม่ขึ้นมา 5 เส้นทาง แล้วก็เชื่อมโยงไปถึง 20 อำเภอในที่นี้นะคะ ซึ่งโครงการนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาท่านสรวงศ์เทียนทอง ท่านเห็นความสำคัญเป็นอย่างมาก แต่เนื่องจากว่าวันนี้ท่านเดินทางไปงาน World Travel Mart ที่ลอนดอน ก็คือถามว่างานนี้ก็เป็นงานที่ถ้าใช้ง่ายๆก็คือเอาการท่องเที่ยวของประเทศไทย วัฒนธรรมอาหารต่างๆ ไปขายให้ชาวโลกได้รับรู้แล้วก็ได้เข้ามาเยี่ยมเยือน ซึ่งกิจกรรมเรื่องของ พืชสวนโลกที่จะเกิดขึ้นในปี 2569 ถึง 70 เนี่ยก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ท่านก็จะนำไปเผยแพร่ให้กับต่างชาติทราบว่าใน 2 ปีข้างหน้าเราจะมีกิจกรรมเรื่องพืชสวนโลก ซึ่งเน้นเรื่องโลกสีเขียวในอนาคต ซึ่งถือว่าการเริ่มต้นวันนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราในฐานะ คนจังหวัดอุดรธานีก็จะพัฒนาเส้นทาง ไม่ใช่แค่เส้นทางเท่านั้น พี่น้อง พี่ๆป้าๆน้าๆอาที่เป็นแหล่งสร้างรายได้ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเป็นอาหาร สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกท่านต้องเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเตรียมรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา ซึ่งถือว่าน่าจะต้องเป็นแหล่งที่สร้างรายได้ได้อย่างมากเลย เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามา มันก็จะมีผลต่อมาเรื่องของโรงแรม กิจกรรมต่างๆ เส้นสาธารณะต่างๆ ก็จะเป็นสิ่งที่จะนำรายได้มาสู่จังหวัดอุดรธานีนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าก็ต้องขอชื่นชมกับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะคะสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุดรธานี รวมถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีดำริให้มีแนวคิดในเรื่องของการจัดโครงการนี้ขึ้นมา มันทำให้คนอุดรธานีเนี่ยณวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ ที่ท่านทุกคนจะต้องตื่นตัว เตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมพัฒนาแหล่ง เตรียมพัฒนาสินค้า เตรียมพัฒนาอาหาร ให้ชาวโลกได้รับรู้ว่าอุดรธานีมีอะไรมากมาย เมื่อสักครู่นั่งดู จริงๆมาอุดรหลายครั้งนะคะ แต่ว่าเพิ่งเคยได้ยิน3ธรรมพลัสซึ่งถือว่า เป็นอะไรใหม่ที่เราสามารถที่จะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้ ก็ขอชื่นชมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ แล้วก็หวังว่า
สนุนผลิตภัณฑ์และก็สินค้าของชุมชนค่ะ
ครับซึ่งทั้ง 3 ท่านนะครับก็ยังอยู่บนเวทีกันก่อนนะครับ เพื่อจะทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการอีก ต่อเนื่องเลยนะเรียนเชิญท่านรงทองพลธิราช วัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีครับ
เรียนเชิญท่านบัญชากันหาสินประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ครับและขอเรียนเชิญท่านสมชายจงบัญญัติเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีครับ
เรียนเชิญท่านธิตินัทมุนีรัตน์ค่ะอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีประเทศไทยจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ครับและขอเรียนเชิญท่านดร.ภาคภูมิปุพมาศครับหัวหน้าคณะทำงานประชารัฐจังหวัดอุดรธานีครับและขอเรียนเชิญท่านประเสริฐฝ่ายชาวนานะครับรองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานี แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญต่อเนื่องนะครับในส่วนของผู้แทนส่วนราชการ แล้วก็ผู้แทนส่วนของภาคเอกชนนะครับ ซึ่งอาจจะเอ่ยชื่อเอ่ยนามได้อย่างไม่ทั่วถึงนะครับ ยังไงถ้าท่านได้มาร่วมงานในวันนี้ ขอเรียนเชิญบนเวทีได้เลยนะครับ เพื่อที่จะถ่ายภาพร่วมกันนะครับ ในช่วงของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะเรียนเชิญท่านอิสระนุชิตจันทร์ศรีค่ะรองประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานีอีกหนึ่งท่าน ท่านอื่นๆมาร่วมพิธีเปิดด้วยกันได้นะคะ วันนี้อบอุ่นอย่างยิ่งค่ะสำหรับนิทรรศการนะคะ อุดรธานีเมืองท่องเที่ยว Road to อุดรธานี International Horticultural Expo 2026 นะคะ ทั้งนี้ค่ะท่านผู้แทนหน่วยงานภาคเอกชน
ครับ ครับ
เรียนเชิญได้เลยนะคะ วันนี้ทางสสปนค่ะ ทาง TCEB นะคะสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการอยู่กับเราด้วยบนเวทีเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
และในช่วงนี้เองนะคะ ทุกท่านคะดิฉันจะขอนำทุกท่านเข้าสู่การประกอบพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ซึ่งกิมมิคพิเศษของเราในวันนี้นะคะ จะเห็นว่าทั้ง 3 ท่านถือดอกไม้ค่ะชนิดหนึ่งนั่นก็คือดอกบัวสีชมพู เราถือว่าเป็นการสื่อถึงทะเลบัวแดง และงานมหกรรมพืชสวนโลก สัญลักษณ์ที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกรู้จักและนึกถึงจังหวัดอุดรธานี ทั้ง 3 ท่านค่ะจะนำดอกบัวทั้ง 3 ดอก ปักลงในกระถางพร้อมกันอันเป็นการส่งสัญญาณเปิดนิทรรศการ อุดรธานีเมืองท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ โดยพิธีการในครั้งนี้นะคะ ดิฉันจะขอเรียนเชิญท่านผู้ร่วมงานทุกท่าน ได้ร่วมเปิดงานกับเรา โดยการนับถอยหลังจาก
ห้า
5 4 3 2 1 เชิญค่ะ
สี่ สอง หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะสำหรับพิธีเปิดนิทรรศการอุดรธานีเมืองท่องเที่ยว Road to อุดรธานี International Horticultural Expo 2026 ค่ะ เปิดทางการแล้วค่ะ ขอเสียงปรบเชิญทุกท่านบนเวทีถ่ายภาพร่วมกันนะคะสำหรับพิธีเปิดของเราค่ะ ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยสัญลักษณ์สำคัญนั่นก็คือดอกบัวแดงนะคะซึ่งแน่นอนค่ะช่วงนี้เป็นเทศกาลที่ต้องท่องเที่ยวทะเลบัวแดงแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ในครั้งนี้นะคะถือเป็นการนำเสนอค่ะเส้นทางท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานีรวมไปถึงของดีของเด่นทั้ง 20 อำเภอด้วยค่ะเรียนเชิญช่างภาพนะคะ ตัวยูอุดรธานีค่ะ
ขอตัวยูนะฮะ สัญลักษณ์สำคัญเลยนะครับสัญลักษณ์นี้
ใช่แล้วค่ะ อุดรธานีก็คือตัวยูนั่นเองนะคะ ขึ้นต้นนะคะ
ช่วงปลายกุมภาพันธ์นะฮะ
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะทุกท่านค่
ครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ขอบพระคุณเป็น
ชมนะครับในส่วนของนิทรรศการนะครับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับที่ได้นำมาจัดแสดงที่ซุ้มอุโมงค์ไฟด้านข้างนี้เองนะครับก็จะบอกถึงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่น่าสนใจที่เห็นในวีดีทัศน์บางทีดูไม่ทัน
ใช่แล้วค่ะ ไม่ทันค่ะตรงนี้จัดเป็นบูธนะคะเป็นภาพถ่ายให้ทุกท่านร่วมกันนะคะศึกษาด้วยเพราะมีข้อมูลนะคะของแต่ละที่ให้ทุกท่านนะคะได้ชื่นชมคุณค่าของท่านนะคะขึ้นมาจุ่มม่วนกับเรา
ครับ บูธครับไปโชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูได้เลย
ใช่แล้วค่ะนี่เห็นแน่นอนว่ามีการก่อนว่าถ้ามีการจัดตั้งนะ
นะฮะ นะฮะ
ต้องได้ขายสินค้าจริงๆนะคะแล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วง2
ครับ
ทุ่มค่ะถึง3
ครับ
ทุ่มครึ่งนะคะทุกท่านตอนนี้เดินชมก่อนก็ได้นะคะว่าสนใจบูธไหนหรือสินค้าตัวไหน
ครับ
แล้วก็ถ้าจะให้ดีค่ะแล้วก็โพสต์ไปเลยค่ะในโซเชียลมีเดีย
ครับ
ของแต่ละท่านนะคะเพื่อร่วมกันประชา
อาจจะเดี๋ยวเราจะไปหาท่าน
พวนกะเลอเคยได้ยิน ปักกับแก้บพวนกะเลอใช่ไหมคะ มาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเดินต่อมาที่บูธนี้ค่ะ
กลุ่มทอ
ทอมือมีลายอะไรบ้างอันนี้น่าสนใจมากข้อมูลเลยค่ะ
ตอนนี้ทางกลุ่มเรา
ดงอุณหภูมิปีนั่นเองนะครับแล้วก็มาที่กลุ่มพัฒนาอาชีพตำบลหนองหญ้าชัย
คุณยายคะ เริ่มต้นราคาเท่าไหร่650ก็มี อันนี้ก็เท่ากันโอ้โห
ราคาไม่แพงเลยนะ
ราคานี้ก็ประมาณนี้ต้องบอกค่ะต้องบอกความจริงกับลูกค้าค่ะถูกต้องแล้วกายหรือเปล่า มาแค่ งานทุ่งสีเมืองนะคะคุณแม่จะทำผ้าพันคอ ลายจระเข้นะคะเนเจอร์แล้วก็แลนด์มาร์คสำคัญของอำเภอวังแต่เล็กๆจะอยู่ฝั่งนี้นะคะชอบสีอย่างนี้อันนี้คุณจะอาบน้ำ ตัดเป็น
ตอนหน้าหนาวค่ะหน้าหนาว อันนี้
ราคาอยู่ที่บูธเราขยับบ้านผาสิงห์
มาที่เล่าความพิเศษนะครับว่าของที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
เชิญค่ะ
เป็น ฉะนั้นเสื้อผ้าเราออกแบบนะมันจะเข้ากับลายผ้า
มากค่ะ
นี่ย้อมจากปลาดูค่ะ
เหมือนได้เลยใช่เลยค่ะ
อันนี้เป็นปลาดูค่ะย้อมจาก มะเกลือ
มะเกลือ
แล้วอันนี้เราจุ่มกาม
จุ่มกรามเพราะฉะนั้นก็จะมีพลังของมะเกลือ
เพราะว่า คนแก่มาทอมันจะมีปัญหาว่าตามองไม่ค่อยเห็น
แล้ว
เราก็เลยจุ่มกามที่ ปลาย
แขนเสื้อ
ไม่ใช่ค่ะ
ช่วยแก้ปัญหาเรื่องที่คนแก่ที่ทอมองไม่เห็นได้ด้วยนะสุดยอดมากค่ะ
บิณฑบาตวันหนึ่งมากกว่า100 รูป
สวยงามมากที่เขาเห็นคนก็ถ่ายรูปมาเนาะจริงๆอย่างหลวงพระบางก็มี
ใช่ ใช่ วัดถ้ำสลายนะคะ กว่า100 รูป
ค่ะเยอะมากๆเยอะมาก
มีที่ไหน ที่เดียวในประเทศไทย
เยอะมากนะคะสวยงามมาก
แล้วก็ทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดราชการ
ค่ะวันพระท่านก็มีนะคะที่ทางบ้านผาสิงห์อยากจะนำเสนอนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ทั้งขายทั้งแจกค่ะ
ทั้งขายทั้งขวดเท่าไหร่ครับเนี่ย
20 บาทค่ะ
50 บาทเท่านั้นเองนะครับ ของนะฮะ แฟนคลับมาจับจองพื้นที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ
แฟนคลับมาแล้วนะคะเด็กๆนะคะเซตนี้นะคะเชิญนะคะชมเสร็จถึง 3 ทุ่มครึ่งเท่านั้นนะคะทุกท่านเรียนเชิญได้เลยค่ะ
ตอนนี้เรายังพูดในบูธต่อได้ใช่ไหมฮะ
พูดต่อได้เลยเพราะตอนนี้คือเตรียมแก้วมาให้เราแล้ว
เดี๋ยวเรา บูธนู้นก่อนลาเลยครับ ต้องแบบนี้ นะฮะเอาละครับตอน
ท่านประชาสัมพันธ์คะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรเก้าอี้ตัวไหน